เดี๋ยวพามาดูลูกชายหัวหน้าโจ้ยครับ ตัวไม่ใหญ่ แต่ขับรถหกล้อได้สบายๆครับ ดินติดกระบะครับ อ่า กระบะไม่เสียหายนะสำหรับหัวหน้าโจ้ย เขาไม่เอาฟันลงครับ เอาสันพุงกีนี่แหละ กดลงไปครับอ้าย ดังเอียดเลยครับ เพราะว่าเอาฟันลงไปนี่ ถูกพื้นนี่จะ เป็นรูได้นะ ถ้าคนมือไม่นิ่ง เอาฟันลงละ ดินมันเหนียวครับ ติดปุงกีเอาพอแล้ว อ่า เขาจะ เขาจะรู้น้ำหนัก <laughs> เออ ลูกชายนี่สุดยอดนะ ช่วยงานได้ดีมากนะครับ ช่วยหาเงินหาคำหาทอง หาเงินหาคำ <laughs> คำคือทองครับ พ่อแม่สบายใจครับแบบนี้ มีลูกชายแบบนี้ครับ ไม่เกเร ก็คือทำงานแล้วอะ เรียนจบปุ๊บ ไม่มีเวลาไปไหนเลย ก็คือ มาขับรถเลยครับ หาประสบการณ์ คนเราก็ต้องมีการศึกษาครับ ไม่ใช่จบมาปุ๊บต้องทำงานโรงงานต้องทำงาน อ่าธุรกิจอะไรส่วนตัว อันนี้ก็เป็น อ่าประสบการณ์ในการขับรถครับ ต้องหาประสบการณ์ก่อนนะ ใครรู้แต่ทฤษฎีก็อาจจะปฏิบัติไม่ได้ ต้องมีประสบการณ์ครับ ทุกคนต้องมีประสบการณ์ อันนี้หัวหน้าโจ้ยก็ประสบการณ์เยอะแล้ว อาจจะถ่ายทอดให้กับลูก ในอนาคต เขาก็เอามาวางเรื่อยๆครับ เพื่อจะเป็นที่ยืน ตรงนี้ก็น่าจะวางมาเรื่อยๆตรงนี้ก็ตรงที่ยืนของ เจ้าฟันปีศาจตรงนี้หมดไป <laughs> เขาวางแผนเรียบร้อยแล้ว คนที่มาขับรถให้ครับ เรืองแสงเคหกิจครับหลายคนครับที่ได้ดีไป ขับแต่ก่อนไม่เป็นอะไรครับพอมีประสบการณ์แล้วก็ออกไป ที่อื่นก็มีเยอะแยะครับ คนที่อยู่ประจำก็เยอะ แต่ละปี แต่ละปีจะเปลี่ยนหน้าเรื่อยครับแต่หัวหน้าโจ้ยนี่จะประจำเลยไม่ไปไหนเลยครับ เพราะว่าเขาเป็นพี่ใหญ่เขาหมด ทุกอย่าง ทุกอย่างนี่หัวหน้าโจ้ย มาดูงานปุ๊บจะรู้เลยว่า แค่เปิด เปิดคัมภีร์มารู้เลยว่าต้องทำยังไง เถ้าแก่ไม่มายุ่งครับส่งน้ำมันอย่างเดียว หัวหน้าโจ้ยจัดการหมดเลย ประสบการณ์ล้วนๆ สระลูกนี้น่าจะอยู่ที่แปดเมตรเอาลงไปอีกสาม สามจุดห้าเมตร หรือว่าสามเมตรครึ่ง อยู่เฉยไม่เป็นครับต้องอ่านเกมเรื่อยๆตรงไหนจะหมดแล้วก็ หมุนไปหมุนมาตักมาใส่เรื่อยๆครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหม เกียร์หนึ่งเท่านั้นครับยกเว้นเจ้า ดิก้าจะได้เกียร์สอง นี่สระก็ถึงตรงนี้เลยครับเดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้ นี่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  อันนี้มุมสระเลยครับ ตรงนี้เลย สระลูกนี้ใหญ่มาก ปักให้เรียบร้อยครับ โอ้ ค่อนข้างจะสุดยอดอลังการงานสร้างมาก เราดูดูไป ไม่น่าจะถึงหกสิบวันหรอก <laughs> ไปได้เร็วมาก อันนี้ ผ่านไปแค่ หนึ่งอาทิตย์ เจ็ดวันครับ หรือว่าเยอะกว่านั้นแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เพราะตอนแรกๆยังไม่ได้มาดูครับ